ในชีวิตที่ผ่านมานั้น ทำอะไรก็ยังไม่ดีสักอย่าง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ศุกร์ดีๆที่สุดพิเศษอีกหนึ่งวันที่เรามาพบกันในห้องไลฟ์ 12 นาฬิกาอีกเช่นเคยนะคะ โดยท่านประธานองค์กร WeAreThePink คุณเล็กรพีพัฒน์อินทมาศ จะมาบอกเล่าเรื่องราวเคล็ดไม่ลับสู่ความสำเร็จของการทำธุรกิจเครือข่ายค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะ ว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลของบริษัทแซ่888 สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม แผนธุรกิจพิชิตเงินล้าน และระบบการทำงานสู่ความสำเร็จค่ะ เปลี่ยนแปลงเพื่อแบ่งปัน ทำเป้าหมายความฝันนั้นให้สำเร็จยิ่งใหญ่ทะยานฟ้า ทำวันนี้เพื่อวันข้างหน้า เราจะมาเป็นเศรษฐีการที่แซ่888 กันทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดลิงก์เข้าชมไลฟ์ แล้วเจอกันที่ห้องไลฟ์ 12 นาฬิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ
แค่มือ